สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคมาเยี่ยมบ้านแม่กายเนี่ยเมื่อแรงครับ มาเยี่ยมอย่างตีมาเยี่ยมเพราะเราบ่ถูกหวยครับก็เลยสิมาเยี่ยมเราครับ อืมถือว่าถือก็คิดฮอดครับเพราะเราก็เป็นจังซี่แหละแม่กายเรา อืมนั่น
เลขอยู่บ่ได้เงิน
อ่านั่นเห็นว่านี่ครับ เราถือเลขอยู่บ่ได้เงินบุ้ยคือถือกามโพดเนาะ
นกห้องเมื่อแรก
โอ้ยเบิ่งได้อพี่น้องครับ
ใบลอตเตอรี่มาขาย อันเจ้ามีลอตเตอรี่สี่สองสองบ่บ่ว่าซั่น
อืม
เมื่อรุ่นมาห้องอีก
โอ
มีบ่ลอตเต้อรี่นะให้จักใบในสี่สองสองมีใบหนึ่งแม่ว่าซั่น
ย
ก็เลยเอา
โอ้ย สี่สองสองพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียดายเด้เนาะ มีแต่ร้องเพลงว่าเสียดายตัวนี้เสียใจเสียดายครับพี่น้อง
นอนก็บ่หลับเมื่อคืนนี่
โอ้ย
คืนน้ำเลข
ป่านนั่นบอกคุณแม่นอนบ่หลับว่าติ
เอา มันถือบทคู่โตนนี่เนาะ
มันคือถือคักโพดเนาะ โอ้ย
จักสิว่างไหนแม่นบ่
มันก็ถือคักถือแน่เนาะครับพี่น้องโอ้โอ้สี่สองสองครับ แท็กซี่ว่างได
นกห้องสองมื้อ
นกอยู่ใสมันคือห้องแม่นแถบ้านนี่
อยู่วัด อยู่วัด
นกอีหยังว่าอยู่อยู่
ปูนน่ะคิดว่า บ่เห็นโตดีนี้แต่เสียง
โอ้ยสี่สองสองตีแม่
สี่สองสอง สี่สองสองห้องสามเทียเศร้ามือแรกนะ
โอ้ยเนาะ
มือรุ่นมาห้องอีกสามเทียอีกก็ได้ใบลอตเตอรี่แล้วมีออดหลอดมือรุ่นห้องมาห้อง
เออ โอ้ยสี่สองสองมันก็คือบ่ออก <laughs> มันก็ออกอีหลีเนาะปุ้ย มันก็ออกสี่สองสองพี่น้องเอ้ยบ้านเมืองเอ้ยในเบื้องน้ำกันที่ข้าคือแหน่ผลเนาะ
ถือเลขว่าได้เงินไงว่า
สี่หกศูนย์สี่สองสอง
จังว่าไว้แอดมินเบิ่งก่อนสนอกคือเป็นแต่เดียใจแท้สนอก
อืม ถือเลขคือถือคักถือแหน่ผลไม่ไก่แล้วว่าก็ได้โอ้ย อืมปวด
ซุ่มอื่นซื้อเมื่อดีเดียว
อืมอืม
หกศูนย์แปดหกศูนย์เก้าซื้อมัด มีใบนี่เอารุ่นโมดอกบ่ซื้อ
ปวดหัวเตียบๆหรือว่าแอดมินก็ได้เนาะ
โอ้ ยนอนมาหลับเมื่อคืนลุกตั้งแต่หกทุ่ม
<laughs>
เออ
โอ
แม่นอยู่
้
มันเฮ็ดจังซี่เนาะเบิ่งน้ำมันคือกัน ถ้านั่นอีวุ่นมันไปไต่เทียนอยู่ปูนมันอยู่จั่งซี้
โอ้ ร้านบ่
บ่เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นเออเออร้านร้านครับ
กะร้านนั่นล่ะเออร้านก๋วยเตี๋ยว มันอยู่จั่งซี้สองอันเฮี้ยงกันจังซี้
อืม
มันตีเจ็ดเจ็ด
โอ
มันบ่ตีสองสองวันเจ็ดกับสองเนาะ
้ โอ้ยขันมาตีสองสองกันนี่กามอีกแล้วเนาะ <laughs>
เดี๋ยว อันกบของเฮียนกับบ่ตีว่าหนึ่งเก้าเนี่ยเนาะ
เนาะบุ
กบตัว้เดียวก็ได้
ยมีแต่กบอย่างเดียวกบก็มีแต่เก้าอย่างเดียวเก้าเป็นเก้าหาคนแล้วเนาะ
เก้า ก็เป็นเก้าหาเสยตีเก้าสี่เสยเนาะ
อืมเก้าสี่เก้าหา เออ
อืม
มันตีใส่ตัวมักตัวแม่อันแนวนี้เนาะ
บ้านนี้เมื่อเช้านี่ ไปดอนปูพระเพิ่นไปปรุงวะ
ครับ
ไปไปสัมภาษณ์ท่านไป
ไปสัมผัสพอจำมาแล้ววังหนึ่งหันเพิ่นเลยว่าไปเฮียนแม่ไก่เด้อว่าซั่นอืม
อัน
เจ้าไปเฮียนแม่ไก่เด้อว่าซั่นห้วยสิไปยื่นแล้วเราถือเลขตัวว่าซั่นเพิ่นว่า ห้วยเราถือเลขสิว่าซั่นเราถือเลขว่าซั่นก็เลยมาซะตัว
บ่คือได้ยินนกห้องอีกหกสี่สี่หกสี่สันนี่
บ่
แต่ว่าตัวรอบมันมันห้องประจำดีว่าสั่นจักสิแม่นบ่แม่น
โอ้อยู่ดอนปูเฮาพุ่นน่ะ
แม่นแม่น
เอ้า
บัดนี้
งวดนี้บ่ออกมันสิออกงวดสิมาดิหกสี่อั่นถ้าเบิ่งเด้อเผลอบ่ได้เด้น
สี่หกสี่ว่าสั่น พอใหญ่จำได้บ่ ไปหนีว่าสั่นยังบอกตัวหัวปีไรว่าสั่น
<laughs> เออ
บัดนี้โดนเติบเพิ่นพ่วงกำลังทำพิธีมาอีกดิบัด
โอ้นกนั่นน่ะเออ
นกเก่า เก้าเก้า เก้าเก้าซั่น
งวดเนี่ย
เมื่อเช้านี่แหม
เออ ต่องวดตัวนี่อ้าวพี่น้องจำไว้เด้อบัดนี้เก้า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 โซฮอดมือออกเริ่มเนี่ยนี่
บ่แม่นนี่ ยังลงถ่ายอยู่เก้าเก้าสามเที่ยเด้อลงถ่ายเก้าเก้า เก้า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 หกว่าซั่น
นานเอา วังหนึ่งมันบ่ออกมันสิมาออกงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อมันบ่แน่ได้ทุกอย่างมันเป็นไปได้เด้อ
แต่ว่าสี่เก้าหนสองเที่ย
ครับ
พอใหญ่วางซั่นแล้วก็หนีไปรอด
โอ้
หกสี่
นก นกอีหยังคือโพดคือพ่อเสียที มาห้องสี่สองสองสี่สองสองอยู่ตั้งหลายมือ
สองมือมือแรกถามลอตเตอรี่บ่มี
อ่า
บัดนี้มือรุ่นมาห้องอีกบัดลอตเตอรี่แล่นมาพอดีมีบ่สี่สองสองมีครับแม่บัดเดียวใบหนึ่งว่าซั่น
เออ
จัดบัดนี้โอ้ย ถ้าแม่นตัดเนาะร้อยคูณร้อยนี่เนาะ
เสียดายครับเนาะ เสียดายเนาะโอ้ย
ในเวียบมันแหงเก่าร้อย
ผมก็ยังเสียดายน้ำอยู่เสียดายแห้งคนนี้เดี๋ยวนี้ผมเสียดายธรรมดา โอ
เอาไว้แอดมิ้นมังกรนะสันดอก
เออ เสียดายพี่น้องไอ้เสียดายครับเรื่องนี้เสียดายครับ สี่สองสองครับ
บุญ อืมบุญพาโศกมาแต่มือสวยนี่
บ่ อ๋อ
กับไผผู้สูง
เออพงผ้ารวยโอ้เพิ่นมานี่แต่เช้าแล้ว
แม่ สวยสวยเติบประมาณ
เออช่วงสวยนี่ติ
สิบเอ็ดโมงครึ่งนี่แหละ
เออ
เพิ่นมาแล้ว
โอ้
เว้ากันแล้วเรียบร้อย
อืม โอ้เนาะมันก็เป็นแต่เหลือใจเถอะเด้อพี่น้อง เอฟซีทุกคนก็เบิ่งเด้อครับ
สร้างบ่ได้ ใกล้เคียงซะเนาะ
อันมีเลขใกล้เคียงตัวนี้ก็สิใกล้อยู่เนี่ย
บ่ ซุ่มซุ่มทางหน้ามันเข้ามาเข้ามามันสิเป็นใกล้เคียงกันบ่
อืมอืม ครับ
ได้ใกล้เคียงซะใคร
สี่สองสองสี่สองสองนี่โอ้ยเนาะ เออขอโทษเด้อพี่น้องไอ้มันคำมันแสงมันแสงกล้องนี่มันปรับอัตโนมัติมันก็เลยบ่ชัดปานใด อืมชัดแต่หน้าแม่ไก่นี่ล่ะเออชัดอยู่
เออถ้ากันไปอยู่วัดก็ขาดคนแล้วเนาะ
เอามือนี่ติ
สองมือแล้วขาดคนนะ
โอ้สองมือแล้วมือหวยออกกับมือนี่ล่ะติ
แม่น มาพักกันมาแต่เที่ยงพุ่น
อืม
กินข้าวสวยแล้วก็มา
มื้อนี้เพิ่นมาจังไดก็คุณแม่ที่เพิ่นมาเพิ่นมาปงบาติ
เพิ่นเป็นตำรวจหรือทหารตำรวจ
อืม
อันหัวหน้าเฉียวลงไปภาคใต้
อืม
บ่อยากไป เลยโทรมาให้พ่อใหญ่บาให้
อืม
บัดนี้พ่อใหญ่บาแล้วมันได้บัดนี้ ขนาดว่าเขาสิส่งเลยดิ
เออ โอ้
บัดนี้เขาเศร้าออกไปให้อยู่บ้านแล้ว
อืม
เพิ่นก็เลยมาโป่งหัวหมูสามหัว
โอ้
เมื่อเช้านี่จังว่าได้ยินนกฮ้องนะเพิ่นเอิ้นไปนำไปเบิ่งเขาอยู่หน้าเพิ่นน่ะเพิ่นโทรเอิ้น
โอ้แต่ว่าได้ไปยินนกฮ้องได้ยินเสียงนกฮ้องอยู่ดอนปูตาเนี่ยละที่
แม่น แม่น
โอ้ขี่รถไก่มาหันละพอล้อมกับอยู่แล้วมันคำเนาะ เพิ่นก็หนีหมดแล้วผมก็เลยแวะมาบ้านพ่อจำมันละเราก็เลยว่าโอ้แม่ไก่เพิ่นถือเลขเจ้าไปเด้อว่าซั่น ไปสัมภาษณ์เล่ารถว่าซั่นไงมาดิ่งมาตัว
สิได้เดียวนอนบ่หลับตั้งแต่หกทุ่มเนาะเบิ่งนาฬิกาหกทุ่มบุ้ยคือลูกแต่เด็กแต่ว่า
อืม
นอนบ่หลับนำเลขสี่สองสอง
บุ้ยเพิ่นก็คักกันแน่โพดไว้เนาะ สี่สองสองวันนี้แม่
ตรงหมดติ
ตรงวัดบ่ได้กลับจักอย่างวันนี้แม่
ตรงก็ของข่อยอยู่ได้ของข่อยทูบยังว่าสองสองเก้าเนี่ย
เออ นั่น
อืมอันนั้น
ของเจ้ายังว่าสองสองเก้าเนาะ
มันว่าตัดเอาสองสอง
เออ
เอาแต่สองเก้าเก้าสอง
โอ้บอกแล้วมีแต่ผู้ไก่เคียงเนาะไทเฮาเนาะ
เพียงใดเหรอ
เขาฝันใกล้เบิ่งได้แล้ว
บาดนี้ละงวดสิมานี่ละ
แล้วฝันน่ะ
เอาคันเสียดมาเสียดมาจังซี่มันถึกโป๊ะแล้วเด้
เดี๋ยวจื้อได้บ่ว่า คนนางยองย่อมาขอส่วนบุญแม่นบ่
อืมอืม
จักสิมาหยังเนาะ
ครับ
นางมาจนฮอดหลักกิโลแม่นบ่
แม่นแม่นที่เห็นคุณแม่เว้าให้ฟังนะครับ
หลักกิโลมันมีสิบแปดกับสิบเก้าอยู่หั่น
โอ้ ย
ว่ามันมีสิบเก้า
โอ้ที่นั่นน่ะ
เออ
สิบเก้ากับอันเลขห้าแล้วก็เลขอันสิบ
กับหยัง ว่ามันสิบแปดกับสิบเก้าอยู่หั่น
ว่าสิบห้ากับสิบเก้า
อืม
เบิ่งดูคนนางใส่ได้ถือตาเฮี้ยงขางมาแม่นบ่
อืม
จนมาฮอดหลักกิโลว่าซั่น
โอ้ยฝันมันก็คักเติบเด้เนาะ
บ่นั่นเนาะ
มาบางหันสิบเก้าเทื่อเลือที่เสานั่นก็ได้เอามันใกล้เคียงกันได้งวดนี้นี่เอาจังได้ก็ถือคักๆแล้วงวดนี้มันมาใกล้แล้ว
ดวงบ่ งวดนี้เนาะมาไกลแล้วยังไงก็ถือ
มาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว
เอาเป็นตาได้
เลยมานกห้องนี่โว้บาดนี่
ข่อย
จำไว้เด้อมันอีกหลายมื้อเนาะจำนกห้องไว้ได้อส่วนสิฮอดวันที่หนึ่งเนาะ
ห้วยเครื่องเดียนพุ่นแล้วเนาะ เครื่องเดียนพุ่นแล้ว
ยังพอจับมัน
ส่วนสิฮอดอืม
หักข้อกุ้งใหญ่เนาะถึงหน่อยแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็ได้ซะสิบตัว
นั่น
อืม
นั่นน่ะ
เนี่ยนี้ได้อยู่
โอ้เฮียนนั่นถือมันบ่
ไม่ไงนั่นก็ได้ไม่ไงนั่นได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วนะ
โอ้เถ่าแม่นั่นอยู่มุมนั่นน่ะ
แล้วเอาเลขพ่อใหญ่ตัดมึงดูเดี๋ยว สองเก้าสองเราตัดไปสองเก้าเก้าสองสองสองใส่
อุ้ยนั่น
เก้าหนึ่งเสยเรา
เล่าปองเนาะ
เก้าหนึ่งอีกใส่มึงดู
ถึงทั้งล่างทั้งบน
หนึ่งเก้าถือทั้งล่างทั้งบน
โอ้
ปองคักว่า
เล่าปองเลยเนาะ
ลูกหัวขวานว่าสั่นว่าสั่น
เว้าแล้ว สองเก้าสองหนึ่งศูนย์หกนี่คันผู้ปองก็ได้อีเลียนแหละเนาะ
แม่น
เล่าแล้วได้
โอ้ย บ่กันเพิ่นก็ยังว่าเลขพ่อใหญ่สิเขาเลขพ่อใหญ่สิ
ของข่อยนะ
อืม
เขาเนาะ
สองสองเก้า
อืม
ตัวคนตัดใช้ดิหกศูนย์
โอ้ ย อันนี้แห้งคักนี่เนาะสองสองเก้าเนาะเย้าก็ได้เนี่ย
โอ้ยยังยังว่าหาข่อยข่อยยัง
เบิ่งดูนี่เราได้สองสองเก้าครับเราจุดธูปเนี่ย แต่ว่าเราก็บ่ได้หยังเราได้แต่ตัวเลขครับ ได้ตัวเลขคือกันกับแม่กายนะ เพิ่นเฮียนใกล้กันเนาะเพิ่นก็เลยได้อย่างเดียวกันนะ
ซื้ออยู่สองสองเก้าเลขสามตัวน่ะ
เออ
ก็ซื้อสองเก้าเก้าสองอันนี้บ้านเนี่ย
บ่ตัด
เออหรือว่าตัดเนาะ
อยากแม่นจังข่อยนี่สนี่สี่สองสองเนี่ย
แต่ว่า เลขออก เลขออกว่าหนังข้ามอยู่ในอันลอกใหญ่มันน่ะสองสองก็มีสิบเก้าก็มี
เข้าทั้งบนทั้งล่างติ
เขาหมด
มีแต่ผู้ไก่เคียงเนาะ โอ้โหโหแม่นขนแหมไปแต่ละคนเนาะแม่ไก่เนาะ
แมนอยู่
อืม
เติมหนึ่งละ
อืมขนแหมไปเติมหนึ่งของแม่ไก่นี่ที่ซื้อแล้วนี่เนี่ย
แต่เลี้ยใจเนาะ
เนี่ย สี่สองสองสี่สองสองเนี่ยโอ้ยสี่หกศูนย์สี่สองสองนะพี่น้องเด้อเบิ่ง
หา จักสิหาพ่อบ่พ่อเนาะอันอยู่ตรงสิเนาะ
เออ บาทนี่มันหายากอยู่ท่านแต่ว่างวดนี้แล้วท่านนี่งวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะพี่น้องอืมอืมอืมนี่แม่ไก่แล้วว่า
เดี๋ยวว่าสิซื้ออีกอยู่ดิ หามันลงล่าง
เผลอๆมันสิข้างมันอาจสิกลับหน้ากลับหลังก็ได้เด้อนี่เนาะ
ว่าสิซื้อ
หรือสิมาอยู่ตัวทั้งหน้าก็ได้เด้เนาะ
จังว่าบ่ถิ่มมาแล้วนี่จังว่าเอาไว้นั่นนี่
อืมอืม เอาถือไว้คุณแม่โอ้ย
จ้า
เสียดายน้ำเสียดายน้ำ
เขาข่อยเมื่อก็มันแปดสามหาดิค่ะ
เออนั่นเห็นว่าโอ้
อันนี้กระตรงนกห้องตัวนี้ก็ได้
สองใบหุ่นน่ะแปดสองหาน่ะสามหา
อืม
ได้ยินบ่อันนี้กระตรงนกห้องตัวสี่หกมันห้องหกสี่เนาะ
อืมนั่น นั่นเอาไว้ได้เอาไว้ได้จัดไว้ก่อน
จังว่ามันสิเสียบ่
ครับ
ข่อยก็ซื้อแต่สี่สองสองสี่โอ้ย
อืมเอา ครับก็ขอบคุณแม่ไก่หลายๆครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้โอ้ยจะมันเสียดายน้ำนะครับเด้อขอบคุณแม่ไก่หลายๆพี่น้องกะ
จ้า
ขอแสดงความเสียใจกับพี่กับน้องผู้ที่บ่ถูกนะครับเด้อแล้วก็ขอ
เมื่อหน้าเอาไหมติ
ครับขอแสดงความดีใจกับพี่น้องผู้ใดโชคดีครับ ผู้เพิ่นโชคดีก็ดีใจน้ำล่ะครับแอดก็อยากให้พี่น้องทุกคนลำลำรวยๆอยากได้อยากให้ได้ทุกคนครับ รวยๆเฮงๆสุขผู้สุขคนล่ะครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ